สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินไก่เดินทางมาที่บ้านของคุณตาเลี้ยงวัวนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณตานะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณตานะครับ ผู้ใดในเบิ่งคลิปของคุณตานะครับ คุณตาฝันว่า มีคนเอาเงินมาให้หลาน สามพัน บาทนะครับ ผู้ใดตัดสองตัวผู้ใดตีถูกก็น่าจะโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขความฝันของคุณตาเลี้ยงวัวนะครับ มางัวคุณตาก็หลายหลาย มีตัวโตอ้วนๆ
มาอีกแล้วบ
<laughs> ครับ
่
ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมาตามแนวทางต่อนะครับ โอ้ เป็นไงน้องพอไปทางไหน
น้องพอดลงปลากินแล้ว
ตา โอ้ลงไปกิน
ไปอัน หาขายของน้ำแม่น้ำพอเขามาหับเอา
ปิดเทอมบ่ครับ
ปิดเทอม
อืม
เขาก็ไปบางหันดอกได้สี่หามื้อนี่ใกล้สิเปิดเทอมแล้ว
ครับ
มาเฮ็ดอันนั่นอันนี้กลัวซะแล้วเฮ็ดบ้านให้แม่เขา
ครับอืม
เขาก็ได้ลงไปว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
จักหน่อยก็ได้มาส่งเปิดเทอม
เปิดเทอมมาว่าสิมา
ครับ โอ้ทำไมไม่โตอ้วนๆเหรอตา
อ้วนเนอะ
ครับ โอ้
แต่ว่าท่านได้อ้วนก็รอมันสิมันเป็นว่าแม่ลูกอ่อนอัน
ยมีตัวตรงงามๆ ครับ
ลูกกินนม
ลูกมันน่าอ้วน
ลูกอ้วนแม่จอย
<laughs> ครับ ใครอยากมีสนามหญ้าให้เลี้ยงเนาะตาเนาะ
พอได้เล่มพอได้ยาง
ครับ ออกกำลังกายไปน้ำพร้อม
อ่า
อืม
เกี่ยวหญ้าให้กิน
กิน กินกินยาก็ดีนะครับเนาะ
กินหญ้าดีอยู่
อืม
เล่ม
กินยาแป้นแป้น
หญ้าก็บ่ค่อยหลาย
ครับ เป็นจังไดงวดที่แล้วก็ยังฝันแม่นอยู่
ว้ายเนาะมีผู้ถือกนำจักคนบ่มีผู้เบิ่งเฮาบ่
ครับ ครับ
อันสามศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
ถ้าแม่นตัดสามออกซื้อศูนย์ศูนย์คือตาว่านี่ก็เป๊ะเลยเนาะ
ครับแม่นอยู่ห้าพันไปไปตัดเอาสามศูนย์ศูนย์สาม
เออคันว่ามันมันสิบ่ออกอันศูนย์ศูนย์แหล้ว
ครับ แต่ว่าก็ถือว่าฟันแม่นอยู่เนาะตาเนาะ
เออฝันแม่นอยู่เดะคันมันซื้อตามความฝันนี่ก็
ครับ อืม
เป๊ะเลยแหล้วซื้อสองตัวเนาะ
ถ้าบ่พากันตัดศูนย์ศูนย์ทิมก็สิได้หลายงวดต่อเนาะตาเนาะ
ศูนย์ศูนย์ <laughs>
สี่ห้างวดดิ
แม่น
สำหรับความฝันของคุณตา
เออ
แต่ว่าเลขศูนย์ศูนย์มันมายากเนาะครับเนาะ
เลขศูนย์ศูนย์วานมายากแหล้ว
ขาดบ่ถึงผัดมาดีตามความฝันดี
แม่น แต่ว่าสิซื้อลองเบิ่งอยู่เดะเฮ้ยมันบ่ออกดอกศูนย์ศูนย์เพิ่นว่า
บ่ครับก็คิดอยู่แม่นบ่ระแวงอยู่แม่นบ่
คิดว่าอยู่เออมันซื้อง่ายเนาะมันศูนย์ศูนย์บ่ได้กลับ
อืม ครับ
มันเลขออกแล้วเพิ่นโอ้ยใครกูซื้อไว้ซะจัก
น่า <laughs> เสียดายนะครับเนาะ
สี่สิบห้าสิบบาทวะ
ขาดบ่ถึงพากันตัดเอาสามศูนย์ผู้ผู้ใดก่อเงินมาให้หลาน
คาดบ่ถึง หลวงตา
หลวงตา
เออหลวงตาอยู่วัดใกล้ๆเฮานี่
ครับ เพิ่นมาให้จักพันก็
มันก็น่าสิได้เด้อันน่าสิซื้อลองเบิ่งเด้จนมาแดงจึ่งครึ่งเนาะ
ครับ
เงินสามพันนั่นเอามาบัดนี้ ก็เปิดกระเป๋าออกแล้วก็จับออกมา
ครับ
จับออกมาแล้วเงินใบพันมันผลบ่เป็นอันสีคือเงินใบพันมันแดงจึ่งครึ่งคือเงินใบร้อยนี่
ผมก็ได้ยินคุณตาว่าอยู่
เออ
คุณตาเลยว่าให้เอาสามศูนย์ศูนย์สามซะ
เออ
บ่คิดว่าสิเป็นศูนย์ศูนย์
ว่าคิดว่าได้เป็นศูนย์ศูนย์
ถ้าเชื่อความฝันก็น่าจะได้มีโชคเนาะตาเนาะ
ได้แล้วบัดที่นี่ก็ฝันว่าอั่นเนาะก็ตีใส่ตาเพิ่นเป็นเจ็ดบ่
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันก็มาออกหกสองอีกอันนี้ได้ทั้งอัน
ครับ ผิดอีกแต้มหนึ่งอีก
เอ้ย เฮาเพิ่นบ่ซื้อขึ้นซื้อลงบ่นี่บ่
อืม ครับ ถ้าซื้อกันในบนในรางเนี่ยเนาะตาเนาะ
ตีเพิ่นเป็นเจ็ดเนาะเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเป็นสอง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าผู้เพิ่นเคยซื้อเลขเพิ่นก็สิซื้อหกหนึ่ง
หกสอง
หกหนึ่งหกสองไปจั่งซี้ลดจากเจ็ดลงมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็เป๊ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับ
แต่ว่ามันก็บ่แน่แหล้วคนเนาะอัน
ครับ
ออกมาแล้วมันตีง่าย <laughs>
<laughs>
ออกมาแล้วตีไว้จั่งใดก็คือเพิ่นว่า
ครับ ฝันตรงเป๊ะเหรอติ
ฝันตรงเป๊ะเอ
เงินสามพันศูนย์ศูนย์เฮาผัดตัดเอากับสามกับศูนย์มาประกบกัน
้ยใครซื้อเนาะ แม่น
พอคิดวันจะมาเบิ่น เขาสั่นในหลายงวดติดเนาะคุณตาเนาะ
เลย
อืมถ้าเสื้อความฝันจากของเมื่อกี้มันศูนย์ศูนย์แม่นอยู่
หา
ตรงเป๊ะอยู่
คันคันแม่นผู้มักเล่นมันก็เกือบถูกซุงวดแหล้วซื้อขึ้นซื้อลงเนาะมันใกล้เคียงกันทุกเที่ย
ครับ ครับ
ทั้งเที่ยก็เป๊ะเลยก็มี แต่เที่ยวนี้บ่ทันได้ฝันอยู่
ฮะ
เที่ยวนี้ยังบ่ทันได้เลขอยู่ใกล้สิออกแล้วแหม
บ่ครับ อืมวันนี้วันที่ยี่สิบแปด
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วเด้
ครับ คือฝันอยู่ลืมบ่
ว่า ฝันอยู่มันก็ลืมแต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับเลขกับหยังจั่งซี้
อืม ฝันเห็นอีหยังคุณตาส่วนมาก
ฝันว่าไปเล่นไปหยังนำหมู่นำหยังอั่นบัดที่นี้มัน
อืมไปม่วนๆจังซี่
เออ
ครับ
แต่ว่าก็ฝันอยู่เที่ยหนึ่งอยู่อั่นมันก็จำได้ครับคล้ายคลับคลาฝันว่าไปอั่น
ครับ
หาอยู่หากินนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ไปอั่นเอามือไปขวดขวดลงขี้ดินขวดขวดไปขวดมา พันไปเห็นกบสองตัวกบสองตัวมันโค้มกันอยู่บาด
หืม
คือสิเลขคือสิตีใส่เลขตัวนี้บ่ ตาก็กลับเอาเด้
ครับ
กำกบสองตัวขึ้นมานำกันเลย
ได้ทั้งสองตัว ครับ
กำเต็มมือบัดนี้ขากับบ่หากับมายัดใส่ถุงส่ง
สิบ่เบิ่นอีกบ่ตาเมื่อกี้มันออกศูนย์ศูนย์สิบ่ออกเก้าเก้าบ่
ป่านนี้ คันตาตีตาก็ตีเก้าเก้าบาท
ครับ อืมเป็นไปได้อยู่เด้ตา
นี่ล่ะที่ที่ฝันฝันคร่าวๆมาเนี่ย
ครับ
อ่า
ถ้าเอาสามตัวเราก็เอาหาเก้าเก้าเนาะตาเนาะ
หาเก้าเก้าเนาะนี่มันกำจังซี่กำกำกำกบสองตัวอยู่ทั้งใต้กำจังซี่เห็นบ่
ครับ ครับ
บาดตาก็บ่หาขาด้วยก็เอามาใส่สงสงกางเกงข้างนี่เลย
อืม
กบนี่กำแน่นเลยบันเถอะ
ครับ
โอ้กบว่าซั่นกบอีหยังคือมาโค้มกันว่าซั่นว่าเอามาจากในดินแหม
อ้าว ครับ คล้ายๆกบเขาไงเองสิบ่ครับ
คล้ายๆเออนั่นล่ะคือคล้ายกบเขาไง
แต่ว่าโคมกันอยู่อันกบอ่ะ
โค้มกันเอาขึ้นมาสองตัวเลยตัวผู้กับตัวแม่
โอ้ย เบิ่นอีกแต่เนาะเนาะครับเนาะ
เออ หรือ
แต่ว่า
เออคันมันได้ก็สิได้ตัวนี้ล่ะฝันอยู่
ครับ
มันตีใส่เลขเนาะ
ครับ
กบกบสองตัว
อันนี้ฝันใหม่เลยมันบ่
ฝันนี่ล่ะฝันงวดสิมาแต่ว่ามันก็หลายมือแล้วฝัน
ครับ อืมแต่ว่าคุณตาจำได้อยู่
จำจำได้อันนี้อยู่
อืม ครับ
นี่ล่ะที่ฝันเกี่ยวกับว่าเฮาสิเอาเลขก็คือสิแม่นอันนี้ล่ะ
อืม นอกนั้นมาก็บ่ได้ฝันเลย
บ่
อืมจับกบสองตัวโค้มกันพร้อม
จับกบ กบพวดขึ้นมาจากขี้ตุ่ม
ครับ
พวดขึ้นมาแล้วมือไปเกาะจังสิขึ้นมาเลยทั้งสองกำขึ้นมาเลยเอ้ากบอีหยังคือมาโค้มกันงามมือว่าซั่นอยู่ในตุ่มว่าซั่นเว้าเด้นี่
ครับ <laughs> ครับ อืม
เออ
ฮะ
เลยคิดว่านี่ล่ะคันแม่นอันเว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะก็สิแม่นตัวนี้ตัวกบเฮาก็สิ
ครับ เฮาเฮาเฮาตีมือนำบ่สมมติว่าตีเอาสามตัวคุณตาสิตีอัน
เอาตีมือนำนั่นล่ะตีมือ
มือนี่เป็นหยัง
ห้าห้าเก้าเก้าหรือหกเก้าเก้ายับขึ้นยับลงจังซี่
หาเนาะ ครับห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้า
ที่พอว่ามันเคยขึ้นเคยลงเนาะตาฝันเนาะ
ครับ แมนแมนครับ แมน
สี่เก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าคือเก้าเก้าก็เป็นหกหกห้าหกหกก็ได้อีกหรือหกดาบายังได้เหรอ
มันบ่ อืมโอ้คุณตามั่นใจว่าหกยังอยู่
หกอีกยังอีกอยู่หกจักสิหกหยังอ่ะ
ห้าหกหกบ่ตาว่า
คิดว่าก็อันหยังก็สร้างคิดว่าหกยังอยู่งวดนี่ก็ได้จักสิบนสิล่าง
ครับ อ
ในคืวามคิดได้นี่
ม ครับข้าก็ตีจากความฝันเนาะตาเนาะ
ตีอันตีจากความฝันนะมันก็
เอาตีใหม่ก่อนนะตา สามตัวมันสิเป็นหยังเกาะ
สามตัวห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้าจังซี้ห้ามันขึ้นเทิง
ห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้า
เออ
ห้าหกหกได้บ่ตา
ห้าหกหกก็ได้ห้าเทียเก้าเป็นหกเนาะห้าหันหัวลงก็เป็นหก
ครับ ครับ อืม
ถ้ากบมันก็อยู่ในน้ำเก้า
ครับ จังไดกบก็
กบก็เป็นเก้า
เป็นเก่าไว้แล้ว กบอะสองตัว
กบสองตัวเลือดสองเก้าเก้าอีกตัวหนึ่ง
เนาะมันกบสองตัวเนาะครับเนาะ
กบสองตัวเขาตีไปอีกแล้ว
โอ้ย คือได้คุณตาเนาะมันสองตัวเนาะ
เออ กบสองตัวมันติดกันเนาะติดกบติดกันมาบานก็สองตัวอันหนึงเขาก็ตีสองเก้าเก้าอันหนึงเขาก็ตีห้าเก้าเก้าเสร็จแล้ว
ครับ ครับ อ้าวก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
แต่มันก็ตีง่ายๆแต่ว่าจักมันสิถือกบ่ถือกเนาะ
อืม แตว่ากรรมได้ทั้งสองตัวเลย
ทำได้ทั้งสอง
อืมครับ
บานเอามาใส่ถุงเลยเนี่ยเนี่ยมันก็สิบ่มานเลยบ่เอาใส่กระเป๋า
อืมถือว่าเขาได้แล้วเนาะครับเนาะ
ถือว่าได้บ่ได้หักขาเอายัดใส่เลย
กบสองตัวอาจจะเป็นสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
สองหกหกเผื่อมันปีนเนาะครับ ให้กันไว้เลย
แม่น
ครับถ้าตีสองตัวคุณตามักตัวไหน
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้าเลย
อืม
บ่ได้เอาตัวอื่นมาใส่หน้าใส่หลัง
ครับ เก้าเก้าตัวเดียวเนี่ยบอกครับ
เก้าเก้าตัวเดียว
คือแต่ว่ามั่นใจว่าหกยังอยู่ใช่ไหม
หกหกก็เอาหกมาแซม
หก ครับ
หกหกก็ได้
เป็นหกสองบ่
ฮะ
<laughs> หกสองเป็นไปได้บ่หกสอง
สองกับบ่แน่คือกัน
เฮ้ยหกสองเก้าสองนะตาเนาะ
หกสองเก้าสองก็ได้
เพราะว่ากบสองตัว
เออ
เออ คือได้คุณตา
แมน
หกสองเก้าสอง
แต่ว่าก็บ่อยากตีไปหลายตัวแล้วเอาเจ๋งๆแน่นๆนี่
เพิ่นว่าตีความฝันตีมันครบได้จังโชคดีเพิ่นว่าครับ
บ่
ตีบ่ครบนะก็บ่มีโชคเลยต้องตีให้ครบ
เออ
เพิ่นบอกว่าจังสี่เด้ส่วนมากครับ
ว่า
เขาต้องตีให้ครบจึงจะไม่โชค
ว่าไปว่าไป
แสดงว่ามันจะมี เก้าสอง หกสอง ห้าเก้าเก้า ห้าหกหก สองเก้าเก้า สองหกหกเนาะตาเนาะ
เออนั่นน่ะวนเวียนอยู่ในนี่ล่ะในเก้าในหกนี่ละ
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าฝันเนี่ย ได้ยินหลายๆอาจารย์เพิ่นบอกว่าฝันแล้วต้องตีให้ครบถึงจะมีโชคเพิ่นว่า
เออ
ตีขาดไปตัวใดตัวหนึ่งก็จะบ่มีโชค
บ่
อ่ะก็ตีให้ครบแบบเนาะตาเนาะ
ตีให้ครบ
ครับ อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตานะครับคุณตาเลี้ยงวัวคุณตาชิดนะครับ
ตัวเลข เอาไปอันนี้เบิ่ง
คุณตาเพิ่นก็เป็นพ่อเฒ่าแอดมินเองนะครับก็เลยเอิ่นเพิ่นคุณตานะครับ เกตังเพิ่นเอิ่นหน้านะครับเนาะ
เงินหน้า
อืม แต่ผมก็ต้องเอิ่น พ่อตานะครับถือว่าเป็นเป็นพ่อเฒ่าผมนะครับ
พ่อตาเอิ้น พ่อใหญ่พ่อตานั่นน่ะ
ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับตา ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแนวทางความฝันของคุณตาชิดนะครับ
เอาลองเบิ่งอีกจักงวด
อ่ะ
หาเทียมันนั่น มาอีกจักงวดเนาะ
ครับ โอ้ยเมื่อกี้ถ้าเฮาบ่ตัดศูนย์ศูนย์ออกมันเข้าตรงเป๊ะเลย
เต็งตรงเป๊ะเลยเหรอสามศูนย์ศูนย์
ครับ แสดงว่า ฝันแม่นอยู่ เพิ่นให้สามพันจริงๆนะแต่ตัดสามศูนย์กับศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะ
ตัด ตัดสามออกซื้อศูนย์ศูนย์ซะเนาะบนล่าง
อืม เพราะว่าเลขศูนย์มันสามตัวเฮาก็ตัดสามศูนย์คูณหนึ่งมาตัดศูนย์ศูนย์คูณหนึ่งก็น่าจะโชคดีนั่นล่ะเฮาตีความฝันบ่เบิด
แมน เออ
เอางวดนี้ตีเบิดแล้วบัดนี้ตีครบเลย
อ่า เออ
<laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยวแต่ตัวเลขแนวทางของคุณตานะครับคุณตาชิดนะครับเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ บริเวณไกลๆบ้านเพิ่นนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางความฝันเพราะว่าตีให้ครบเด้อครับเด้อ ตีให้ครบเป๊ะเนาะตาเนาะ
ตีให้ครบแล้ว
ครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เสียงล่องเบิงหานสิไปตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ นะผู้ใดนะครับโชคดีมีโชคลาภกับคุณตาชิดนะครับ อยากจะร่วมทำบุญกับทางคุณตานะครับก็ทักทายทางแอดมินมาด้วยครับเด้อเพราะว่าคุณตาตอนไม่ได้พกโทรศัพท์นะครับเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ทงนานะครับ อ่ะคอยทักทายมานะครับผู้ใดโชคดีนํนะครับผู้ใดบ่โชคดีก็บ่เป็นหยังนะครับ หรือว่าผู้ใดบ่โชคดีอยากทำบุญนำกะ ทักทายมาได้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณตาชิดท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาชิดนะครับหรือว่าคุณตาเลี้ยงวัวนะครับตีตีจากความฝันนะครับเพราะว่าคุณตาเพิ่นได้จับกบคู่หนึ่งนะครับกตีเป็นเลขแนวทางสามตัวสามชุดนะครับสองเก้าเก้า สองหกหกและห้าเก้าเก้านะครับ สำหรับแนวทางสองตัวนะครับคุณตาเพิ่นตีให้นะครับจะมีสี่ชุดนะครับเก้าสอง เก้าห้า เก้าเก้าและหกหกนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันมันนะครับหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ